สวัสดีค่ะ นี่ครูพลอยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ มีอาการ ขาบวมนะคะ ขาบวมเนื่องจากไม่รู้สาเหตุนะคะ อันนี้เรานวดไปสักพักแล้วนะคะ จากที่กดมามันบุ๋มตามมือเลยนะคะเนี่ย อันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะตะกี้ก่อนที่จะนวดอะตรงนี้จะ บุ๋มตามมือกดแล้วยุบตามมือเลยนะคะ อันนี้คือยุบลงแล้ว สำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ไม่มีเบาหวานไม่มี โรคไตนะคะ แต่บวมแบบไม่รู้สาเหตุเนาะอันนี้คือลูกค้าเป็นแบบนี้เยอะนะคะครูพลอยเจอเคส คนที่ขาบวมแบบเท้าบวมไม่มีสาเหตุนะคะ หลังจากที่เรานวดไปสักพักแล้วนะคะ นี่คือ ยุบลงเห็นๆนะคะ ทางนี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้หลังเท้าจะบวมเป่งนะคะ ตอนนี้ มีรอย เหี่ยวแล้วนะคะ การยุบหายไปนะคะ นี่คือการนวด รีดเส้นเราใช้ไม้กัวซาช่วยด้วยนะคะ หลังจากที่เรา รีดเส้นเราจะคัวซาด้วยไม้ เขาควายค่ะ เป็นการกัวซาเพื่อกระตุ้น สลายพังผืดสลายที่มันติดขัดนะคะ เพื่อให้ เลือดลมมันเดินสะดวกนะคะ อันนี้ถือว่าโอเคนะคะเนี่ย ยุบลงเห็นแล้ว จากที่เป็น ลูกค้าท่านนี้เป็นหายหายมานานพอสมควรแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะ อันนี้คือการนวดครั้งแรกนะคะ ตอนมานะ บวมเป่งเลยเนาะเนี่ย
ใช่
ไม่มีนั่นนะกดบุ๋มตามหลังเท้าเลย ตอนนี้กดไม่บุ๋มแล้วนะคะ ถือว่าดีขึ้น เราก็จะกัวซาขูดอันนี้นะ ตอนมาเนี่ย บุ๋มหมดเลย ตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ย หลังจากที่เรานวดไปสักพักแล้ว นี่นะคะ จากที่ขาบวมตอนมานะคะ แถวนี้จะกดบุ๋มเลย ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เนี่ย แล้วจากที่นวดไปนะคะ แถวนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วนะ ไม่บวม จากที่ตอนมาใหม่ๆ กดบุ๋มตามรอยนิ้วมือเลย ตอนนี้ดีขึ้นนะคะ บวมเป่งมาเลย ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เนี่ยขาบวม เนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยกดตรงนี้ไม่เห็นเลยนะคะ จะบุบตามมือเลย ตอนนี้ดีขึ้น ขาบวมนะคะ เท้าบวมไม่มีสาเหตุนะ อาจจะเกิดจากปลายประสาทอักเสบ โอเคเลย